5 เรื่องที่คุณต้องรู้ หากคุณต้องการใช้กฏแรงดึงดูด ในการดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ ข้อแรกครับ คุณจะไม่มีวันได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการครับ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยคู่ควร คำว่าคู่ควรในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอนะครับ แต่คำว่าคู่ควรก็คือ คุณต้องพัฒนาตัวเองให้มีมาตรฐานบางอย่าง เพื่อคู่ควรกับพลังงานที่คุณต้องการ เช่น คุณต้องการเงินจำนวนมาก เงินเนี่ยเป็นพลังงานสูงครับ ความสำเร็จมากๆเนี่ยก็เป็นพลังงานที่สูง ถ้าคุณเนี่ยจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อย่างที่ระบุมา คุณต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยมีพลังงานสูงด้วยนะครับ การที่เราจะมีพลังงานสูงเนี่ยทำได้หลายวิธีครับ เช่น การใช้ลมหายใจ การสร้างนิสัย หรือว่าการใช้คลื่นพลังงานบวก เช่น Self Talk Affirmation เป็นต้นครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ เดี๋ยววันหลังมาแบ่งปันอีกทีในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้อาจจะลองฝึกจากการปรับระดับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แล้วก็หายใจให้เต็มปอดนะครับ และก็สำคัญคือพูดคำเชิงบวกกับตัวเอง รู้สึกดี รู้สึกบวกกับตัวเอง แล้วก็สร้างนิสัยเชิงบวกให้กับตัวเองครับ สิ่งสำคัญเนี่ยหลายคนบอกว่านิสัยเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพลังงาน นิสัยคือพลังงานครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำซ้ำๆมันจะกลายเป็นนิสัยธรรมชาติ และไอ้ความที่เราเป็นเรานี่แหละครับ มันก็คือพลังงาน เพราะตัวเราคือพลังงาน ยิ่งเรามีวินัย เรารับผิดชอบ เรามีนิสัยในเชิงบวก เราก็กำลังสร้างคลื่นพลังงานที่ดีให้กับตัวเองครับ ข้อ 2 ครับ กฏแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลากับทุกสิ่งที่เราคิด เชื่อ และรู้สึกสำคัญก็คือ คิด เชื่อ รู้สึก ถ้ามันเกิดซ้ำๆ มันจะกลายเป็นพลังงานบางอย่าง ที่ดึงดูดสิ่งที่คุณเนี่ยเหมือนกันเข้ามาครับ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา เพราะฉะนั้น คิด เชื่อ และรู้สึก จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดพลังงานบางอย่าง ในการดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา จงระวังคำพูดของคุณ จงระวังความคิด จงระวังอารมณ์ของคุณ จงพูดในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้น จงรู้สึกในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น จงเชื่อในแบบที่คุณอยากจะเชื่อเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงใฝ่ไปในทางเชิงบวกนะครับ ข้อ 3 ผลลัพธ์ที่เราได้รับในวันนี้เป็นผลมาจากผลลัพธ์ในอดีตที่เราได้สร้างเอาไว้ การกระทำที่เราได้สร้างเอาไว้ ความคิดที่เราได้สร้างเอาไว้ ณ ปัจจุบันคือผลลัพธ์ของอดีต และปัจจุบันที่คุณเนี่ยได้เจอสิ่งต่างๆ ก็เป็นผลมาจากความคิดที่สะสมกันมา เป็นแฟ้มข้อมูลครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดซ้ำๆในบางเรื่องที่เป็นลบ เราก็จะมีแฟ้มเชิงลบ ถ้าเกิดว่าเราคิดในเชิงบวก สะสมกันมา เราก็จะมีแฟ้มเชิงบวก และแน่นอนครับ แฟ้มมันก็มีวันเต็ม ถ้าเกิดว่าแฟ้มอารมณ์เชิงลบของคุณเนี่ยมันเต็ม คุณก็จะปรี๊ดแตก คุณก็จะโกรธง่าย เศร้าง่าย โมโหครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องระวังในช่วงของความรู้สึกเอาไว้นะครับ ทุกอย่างที่คุณได้รับในภายนอก เป็นผลมาจากความคิดที่สะสมกันมา ข้อ 4 จงกล้าที่จะขอ จงกล้าที่จะเชื่อ แล้วก็รอรับอย่างปล่อยวาง สิ่งสำคัญก็คือเราต้องกล้าสร้างความปรารถนาว่าเราต้องการอะไร เป็นจำนวนที่ชัดเจน แล้วก็ถ้าสามารถระบุวันตัวเลขได้ ยิ่งลงดีเทลเท่าไหร่ ยิ่งดีมากๆเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือ ขอ เชื่อ ปล่อยวาง แล้วก็รอรับผลของมันครับ ข้อ 5 กฎแรงดึงดูดไม่ทำงานกับความกังวล ความลังเลสงสัย ความเครียด ความเศร้า ความดราม่า แต่กฎแรงดึงดูดทำงานกับอารมณ์ความรู้สึก มั่นใจ ปิติยินดี ชื่นชม ขอบคุณ ชัดเจน และรู้สึกสนุกสนาน รู้สึกดี กฎแรงดึงดูดทำงานกับอารมณ์ ความรู้สึก ยิ่งคุณรู้สึกดี รู้สึกว่าคุณได้รับแล้ว คุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว แล้วก็คุณก็ลงมือทำด้วยในชีวิตจริง คือทำและคิดอย่างสอดคล้อง นั่นแหละครับเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร และได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณคู่ควรและลงมือทำมากพอ รวมไปถึงการจินตนาการบวกกับการสร้างความรู้สึกทำทั้งหมดนี้พร้อมกันนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยมาแชร์วิธีอื่นเพิ่มเติมนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ